สวัสดีครับวันนี้ก็ผมอาโคยน้อยนะครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วแหละเรายังไม่ได้กลับนะครับก็คือโก๋นิวบอกถ่ายรุ่นแข่งเราก็ไปถ่ายให้แต่คลิปนี้เราจะพามาดูรถสายประกวดนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ดึกมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถประกวดที่เขาลงก่อนที่เขามั่นใจว่าแบบว่าของเราสุดเนี่ยมันจะสุดแค่ไหนนะครับไปเรามาดูกันนะครับว่าคือคนที่ลงก่อนเนี่ยเขาก็ต้องมีความมั่นใจนะครับว่าเราจะต้องลงแล้วเพื่อนไม่กล้ามาหยองนะครับนะอย่ามาหยองกับฉันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันที่กล้าลงก่อนเนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับไปคิดว่าได้ที่เท่าไหร่นะ เพราะนั้นอย่าลงเลยคิดว่าได้ที่3นะ
ก็เหลือครับ
ต้องคิดว่าได้ที่2หรือที่1สิ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวต้องคิดว่าได้ที่2ได้ที่1สิใจหรือเปล่าใจ
ไม่ใจไม่ลงหรอกครับ
โอ้โหชอบคำนี้วะ เย็ดเค
เงินแค่200-300เราอย่าไปซีเรียส ในเมื่อเราอยากรู้ว่าเราสู้เขาได้ไหมเราก็ต้องลอง
ลงประกวดกี่บาทละงานนี้
ค่าสมัคร300ครับ ก็อย่าไปซีเรียสกันเราอยากรู้เราก็ต้องลอง
อ๋อ เรียกได้ว่าค่าประกวด300กับรถที่เราแต่งมาหลัก2 บาทนี้ก็เกินคุ้มแล้วนะ
2 บาท
<laughs> ล้อเล่นไหนแต่งเต็มไหมดูหน่อยดิ
ดูเลยครับดูเลย
โอ้ยไม่พาดูหน่อยเหรอ
ก็ดูดิครับ
รถตัวเองได้แต่งเองปะเนี่ย
แต่งเองดิช่าง เป็นคนแต่ง
รถตัวเองแต่งเองก็ต้องดูให้หน่อยสิ
ดูเลย
โอ้ยพาดูหน่อยเถอะ
คนเล่นเท่านั้นที่จะรู้
พาดูหน่อยเถอะ
เช็ดรถอยู่
ก็คนไม่เล่นไม่รู้ไง
ดูอะไรอ่ะ
คนไม่เล่นไม่รู้
จานหน้า
อย่างหน้า
จานหน้า
อ๋อจานหน้า
ใช่ปั๊มล่างสายถัก
จานหน้าจานหน้าเอาไปแช่น้ำใช่ไหม
ใช่มันขึ้นสนิม
อ๋อมันขึ้นสนิมแช่น้ำ
ใช่
ขนาดนั้นเลยนะ
ล้างแล้วไม่ได้เช็ด
ขนาดนั้นเลยจานหน้าต้องขึ้นสนิม
ใช่ ล้างแล้วไม่ได้เช็ด <laughs>
แล้วสีอะไรสีแดงนะ
มันก็ แดงๆส้มๆยังไงก็ไม่รู้
<laughs>
บอกไม่ถูก
โอ้ย
ว่ามันสีอะไรกันแน่
ไหนดูสิแต่งอะไรบ้างเอารีวิวเลยอ่ะ
ดูเลยดูเลยรีวิวไม่ถูก
โอ้ยแม่แล้วตัวเองรีวิวไม่ถูก
เอาตัว
อย่าขับเลย
ช่างแต่ง
ช่างแต่งโอ
ใช่
้
ราคาเดี๋ยวถามช่างก่อนแล้วเดี๋ยวโทรบอก
ตายแล้วกว่ากูจะได้รีวิวเนี่ยนานเลย
โอนอย่างเดียว
โอ้โห รวยอะไรขนาดนี้นี่เสีย
พ่อขับ10 ล้อครับ
โอ้ยพ่อครับเรารวยเกิน รวยขนาดนั้นเลยนะ เดี๋ยว
ครับ
ของตัวเองก็วาวปอดนี่เอ้ย2วาวนี่
ใช่ครับ
ของเขาอะ
เขาว้าวหมด
ของเขา4 พอร์ต ของเขา4 พอร์ตวาวปอด คันนู้นด้วยว้าว หรือว่าเราแพ้แค่ชุดสี
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
หรือแพ้เพราะเงินในกระเป๋า
แพ้เพราะเงินในกระเป๋ามากกว่าหรือแพ้ที่หน้าตาก็ไม่รู้นะ
โอ้ยเกินไป นี่ก็เกินเช็ดขนาดนี้เลยนะ
ใช่
โอ้โหนี่รถประกวดเขาเยอะอย่างนี้
ผมก็ไม่รู้
ยังไม่เยอะเลย
แต่มันก็เริ่มมาแล้ว
เวฟ110เวฟ110โอ้ยดีมซูเปอร์คัพนู้นน่าจะเต็มนะ
โอ้ย
เฮ้ยรู้สึกมันเป็นสาวๆที่
ไปดูวาวดิไปดูวาวดิไปดูวาวปลดไปดูวาวปลด
ฮะ วาวปอดเลยต้องไปดูแล้ว
สายถักอย่างรอ
โอ้ไปดูหน่อยแล้วกันนี่รอให้ดูคันอื่นบ้าง นี่นะครับ โอ้โห สุดเกิน โอ้ยยางนี่ก็สุดนะ
สุดครับ
แต่ปกติยางนี่เขาใส่ล้อหลังนะท่าน
ผมใส่หน้าหลังเลยครับ
โอ้โหเหลือจัด เหลือจัดใส่หน้าหลังโชว์
โอว่าครับว้าว เลย
โอ้มีอะไรอีกบ้างเนี่ย ทีเด็ดครับทีเด็ดเขียวคู่เลย คือวัดกันที่ขอบใครสวยกว่าชนะ <laughs> ล้อเล่นนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกัน อันนี้ก็จะเป็นเวฟ125นะ อันนี้ 125i นะครับ โอ้โห โอเคเลย 125i นะครับโอ้ ไปดูรุ่นอื่นไป นี่นะครับโอ้โห บอกคำเดียวโอเคอยู่นะคือดูนะครับเอ้ยคุณนะที่สุดของรุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นคนดังเลยแหละนะครับที่ผมจำได้นะคนดัง แม่จัดให้เคยดูรีวิวของใครไม่รู้นะครับเพราะว่าแบบเขาบอกว่าแม่จัดให้นะครับ วู้ฮู้ สุดจัด โอ้เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆดีกว่า คาร์บอนทุกจุดครับแยดเค แม่ คือใครจะลงประกวด110ดีมอะไรเนี่ยต้องแบบคิดหนักหน่อยนะครับ ต้องมีคาร์บอนทั้งคันมีท่อหนูไทเท อะไรอย่างเงี้ยมีงานช่างอิสระยานะครับ วู้ฮู้ สุดจัด แต่ปั๊มนี้ไม่รู้ว่าตัวกี่บาทนะครับอันนี้นะปั๊มหลังนะครับแต่ทั้งคันเนี่ยคาร์บอนนะครับ ต้องมีอิฐต้องมีคาร์บอนโอ้ย นี่เรียกได้ว่าโอ้ เฉพาะ arm นี้ก็กินขาดเลยครับ arm นี้คือซื้อรถได้คันหนึ่งเลยนะ เอาจริงๆคือ arm นี้ซื้อรถได้คันหนึ่งแต่เขาเล่นเป็นยางอุ้ยยางนี้นะครับแพงมากบอกเลยเป็นยางที่แบบเขาใส่ KR กันอะแพงมากแพงมากบอกคำเดียวนี่ก็จะเป็นผมชอบหีโอ้ผมชอบด้วยสิครับ <laughs> นี่โอ้ อันนี้เป็นดอกยายลังอะไรไม่รู้โอ้ยนี่เป็นเขาเรียกอะไรนะ หมากลุกหมากลุกขาวแดง สวยเกิน เป็นโชคโชว่านะครับโอ้ สภาพทั้งคันคือใหม่มากรอๆเลยครับ สภาพทั้งคันคือหล่อๆเลย โอ้โหคอท่อไทเท วาล์วก็ต้องสุดครับจานก็ต้องคือลงประกวดเนี่ยจานต้องขึ้นสนิมนะ คือถ้าจานไม่ขึ้นสนิมเนี่ยไม่ชนะเขานะครับ <laughs> ต้องบอกเลยจานเนี่ยต้องขึ้นสนิมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับขนาดนั้นเลยเหรอ มาดูคราวนี้ก็ดุมย่อวู้สุดจัด นี่ข้างในเครื่องโอ้เขาเก็บหมดเลยนะครับ คือเขาเก็บรายละเอียดอะไรทั้งหมดเลยถือว่าโอเคเลย มันก็สมควรจะได้ที่หนึ่งนะครับนี่ ประเทศกูมี สุดเกิน ฮะเราไปดู110คันนี้กันครับ โอ้โห The Hulk หรือเปล่า วู้ฮู้ นี่เป็น The Hulk เลยนะ โอ้ต้องเหลือขนาดไหนเนี่ยขอจับหน่อยแล้วกันคือขอจับ The Hulk หน่อยนะครับโอ้ เป็นงานคาร์บอนที่ค่อนข้างจะโอเคไม่รู้จะเบิ้ลทำไมเบิ้ลทั้งวัน นี่เบิ้ลเขาก็เบิ้ลปกติเขาเลยนี่มันในสนามเราจะว่าใครไม่ได้นะครับ แต่ขอโทษด้วยนะครับถ้ายังเสียงเบิ้ลเข้ามาแล้วแบบว่าบ่นว่ารำคาญเนี่ยก็อย่าโทษผมนะนี่สุดนะคือเรื่อยๆต้องไทเทเอ้ยต้องคาร์บอนเนี่ยคาร์บอนโอ้แล้วก็เก็บสีสวยๆนะครับ ท่อก็ต้องเป็นไทเทอันนี้ของหมูทองหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะครับ สีไทเทเนียมวู้ฮู้ สุดเกินเลยละคันคือเราให้ดูคร่าวๆก็พอนะครับเอาเราให้ดูรถประกวดนะ นี่ขโมยฝานี้ไปครับไปขายสบายใจเลย สบายใจเลยบอกคำเดียวนี่ ไปดูกันเลยนะเนาะ เวฟ125 i นี้คือใครจะลงจริงๆต้องสายเขียวนะ เรียกได้ว่าเขียวทุกคันนะครับเขียวทุกคันเลย นี่ สวยจัดสวยจัด ไป สภาพก็จะเป็นเฟรมใหม่ๆเก็บน็อตหน้าคม เก็บน็อตหน้าคมทุกจุดโอ้ยนี่แข้งเครื่องเบิกใหม่ด้วยขนาดนี้เลยเหรอ เกินไป พักเท้าฮายาเต้ด้วยนะ เรามาดูโซนลูกรักของผมล่างเรียกได้ว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่คลั่งไคล้โซนิกมากเรียกได้ว่าโคตรคลั่งไคล้เลยนะครับโซนิก แต่สองคันนี้แปลกนะเล่นเป็นจานโตหมดเลยนะครับ อ๋อไม่ใช่จานโตดิอันนั้นมันเป็นโช้ค Öhlins ของ MSX มั้งหรือว่าไม่ใช่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าโช้คอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ นี่ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ นี่จานใหญ่มากครับเพื่อนๆเฮ้ยนี่มันเป็นฐานสร้างเลยนะนี่ดูดิเป็นฐานสร้างเลยครับปั๊ม4 pot ใหญ่มากน่าจะเทเลยดูจากสภาพนะครับ ก็คือใหม่ทั้งจุดได้ใหม่ทุกจุดอ่ะเป็นสีแดงนะครับโอ้หล่อเลยหล่อเลยคือคนชอบโซนิกเขาก็จะแบบว่าหล่อนะแต่ใครไม่ชอบเขาก็ชอบรถของเขาเลยนะครับนี่ ท่อก็เป็นท่อไทเทเนียมเอ้ยไทเทเนียมโอ้ใบนี้น่าจะหลายบาทอยู่นะครับแพง เบรกได้ปะ โอ้เมคอนนึบอะ เบรกหนึบหรือเปล่าแต่เขาเก็บงานมาสวยมากเลยนะครับนี่คืออะไรวะ คือตั้งแต่ผมแต่งโซนิกมาผมยังไม่เคยเห็นชิ้นนี้เลยนะ <laughs> จริงๆผมยังไม่เคยเห็นชิ้นนี้เลย โอ้โหยางครับ ยางใส่แบบนี้น่าจะล้อจะน่าจะไม่ฟรีเลยนะเพราะว่าน่าจะเป็นล้อแพงเลยนะครับยางแพง โอ้โหสุดสุดสุด มาดูเซตบนสิ เซตบนก็จะเป็นเซตชิวๆ ชิวๆเลยนะครับ ไป สุดๆใหม่ทุกอย่าง นี่ก็จะเป็นท่ออ้วนโอ้ คือรถประกวดนี่ต้องเป็นท่อไทเทเนียมทุกใบ นะครับสุด สุดกันเกินปั๊มนี่น่าจะเป็นปั๊มเทนะ อันนี้ผีเสื้อหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ล้อ DID โอ้ยางไซส์เดียวกันเลย น่าจะเป็นเพื่อนกันสองคันนี้น่าจะเป็นเพื่อนกันแต่นี่เป็นทรงแบบตัวใหม่มาดูชุดบนของเขากัน น่าจะเพื่อนกันเลยโอ้ยยัดแค่โคตรเท่เลยอ่ะโอ้เท่เกิน มีอะไร โช้คนี้น่าจะแพงนะ ดูจากสภาพน่าจะแพงนะครับ นี่มีอะไรเก็บสภาพกันใหม่ๆเก็บใหม่ทุกจุดหล่อเกินโซนิกผมชอบอ่ะบอกคำเดียวชอบรอไปดูกันอื่นกันต่อเลยไป นี่ จะพลาดไม่ได้เลยครับผมคนรักสองจังหวะ เช็ดกันละหกเช็ดจะรัว <laughs> โอ้ มาไล่แต่ละคันเลยนะครับเช็ดกว่าจะรอขนาดนี้ รอเกินนะบอกคำเดียวรอมาก เป็นท้ายมีเนียมนะครับนี่ โอ้โหรถประกวดท้ายมีเนียมคาบูโตเสื้อ PDK คิดว่าเป็นเครื่องซิ่งเลยเนี่ยเครื่องซิ่งออกทริปได้เลยนะครับ ดูบัมบนทานดำ ทานดำ อู้ สุดๆเก็บละเอียดมากนะครับ เก็บละเอียดทุกจุดเลยเห็นปะ โอ้โหเช็ดขนาดนี้ นี่เช็ดออกกล้องโดยเฉพาะเลยนะครับ <laughs> นี่อันนี้เป็นสีดำ อันนี้เป็นสีน้ำเงิน เรียกเลยฮะ เนี่ยสติกเกอร์หมดแล้วครับผม
ส่งเองหมดเลยสี่คัน
ฮะ
ส่งเองเอามาหมดเลยสี่คัน นี่สามคันแล้วก็คันเขียวคันนึง
สรุปเจ้าของไงนี่
ครับ
เจ้าของใช่ไหม
กับของพี่
อ๋อของพี่โอ้
ครับแล้วก็ทำกันสองคน
สุดเกิน นี่3 คัน4 คัน
ง่ายคันนึง
รวยเกินโอ้โห ต้องรวยขนาดไหนเนี่ยโอ้รถประกวดนะครับนี่ คือสวยมากนะบอกว่าใหม่ทั้งหมดเลยจะดีกว่า ใหม่มากใหม่มากนะครับ โอ้โห เก็บมากันขนาดนี้เห็นไหม ต้องท่อไทเทเนียมทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห ใหม่อะไรขนาดนี้ เก็บกันเองสภาพเก็บกันเองมากัน4 คัน นะ ผมให้ดูนะครับสภาพโอ้ หล่อเกินแต่ละคันคือหล่อเกิน มาดูคันนี้สิ คันนี้ ดูเราอย่าดูว่าเขาไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ายางเส้นก็ 2,000 กว่าแล้วนะครับคือแพงมาก นะนี่ปั๊มบน อุ้ยน่าจะของแท้นะ น่าจะของแท้นะเซตนี้นะครับ ไม่ใช่แท้เราดูจากสภาพก็รู้ว่าสุดนะครับโอ้ นี่ดูจากชุดล่าง หล่อเกิน หล่อทุกคันนะครับเรียกได้ว่าเราพามาดูรถสายประกวดหล่อๆนะครับนี่ โอ้โห ไป ครับผมใครที่ชอบคลิปสายประกวดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับตอนนี้ผมยอมเห็นไหม คือเขายกรถกันอยู่นะครับคือเขายกรถกันอยู่เห็นปะคือเราไม่ยอมครับเราไม่ยอมไปนะครับโอเคฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมไปแล้วอย่าโดนด่าแน่ๆเลย